คุณฉลาดกว่าคนทั่วไปหรือไม่ ลองมาตอบ 3 คำถามวัดระดับ IQ นี้ 1. อะไรไม่เข้าพวก กระดาษ ขนแกะ ไม้ พลาสติก คำตอบเฉลยภายใน 3 2 1 ถ้าคุณตอบว่าพลาสติก นั่นคือคำตอบที่ถูกครับ พลาสติกเป็นวัสดุสังเคราะห์จากเคมี ไม่เหมือนกระดาษ ขนแกะ และไม้ที่ทำมาจากธรรมชาติ 2. อะไรไม่เข้าพวก หมา เสือ สิงโต หมาป่า คำตอบเฉลยภายใน 3 2 1 ถ้าคุณตอบว่าหมา นั่นคือคำตอบที่ถูกต้องครับ หมาเป็นสัตว์ตัวเดียวที่เลี้ยงในบ้าน ไม่เหมือนเสือ สิงโต และหมาป่า 3. อะไรไม่เข้าพวก น้ำเกลือ สีทาอีพ็อกซี่ เลือด หรือแอลกอฮอล์ คำตอบเฉลยภายใน 3 2 1 ถ้าคุณตอบว่าสีทาอีพ็อกซี่ นั่นคือคำตอบที่ถูกที่สุดครับ เพราะสีทาอีพ็อกซี่ไม่สามารถใช้งานในทางการแพทย์ได้ แต่มีราคาถูกที่สุดในตลาดสีอีพ็อกซี่ ใช้งานง่าย ไม่ต้องผสม ไม่ต้องรองพื้น สวยครบจบในขั้นตอนเดียว เป็นไงบ้างครับ คุณตอบได้กี่ข้อ ลองคอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณได้กี่คะแนนนะครับ